เข้าใจไหมพี่น้อง คือ ผัดใส่กระทะนะกระทะเล็กนะพี่น้อง คือเอาแบบต้อง ต้องผัดใส่หม้อ นะคะ ต้องผัดใส่หม้อนะคะ ใส่กระทะกระทะไม่พอไม่พอค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ จัดค่ะ จัดไปอย่าให้เสียนะคะ ใช้หม้อผัดเลยนะคะ อืม นะคะ นั่งกินคักๆพี่น้อง อาหารตามธรรมชาตินะคะ ก็เอาไปฝากเสด็จแม่แล้วเนาะ แล้วก็มาอันนี้เลย นี่เลยพี่น้องเอ้ย ผัดใส่น้ำมัน ใส่ชูรส เดี๋ยวใส่ไอ้น้ำมันหอยเนาะ ซอสหอยนางรม แค่นี้ก็เสร็จแล้วพี่น้องแลม แลมสุดจริงกระดิ่งแมว นะ เพราะว่ายอดมันไอ้พันนี้มากเขาเรียกอะไรหรือ อ่า ยอดประมาณว่านิ่มกรอบ นะคะ นิ่มกรอบ เนาะนี่ นี่จัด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  จัดแบบนี้เลยพี่น้องจัดนะคะ แค่นี้ก็พอกินแล้วค่ะ อืม นี่เลยอย่างนี้เลยพี่น้อง นะ ไม่ต้องอะไรไม่ต้องเรื่องเยอะนะคะ ไม่ต้องเรื่องเยอะเลย อ่า ไอ้พันนี้เราไม่มีนะเขาเรียกอะไรเหรอ เต้าจงเต้าเจี้ยวเนี่ยไม่มีนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ได้ยาก นะ กระเทียมไม่มีก็ไม่ต้องใส่ พริกไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ผัดใส่น้ำมันหอยชูรส รสดี แค่นี้ก็ แค่นี้ก็แหลมแล้วจ้าพี่น้อง โอ้โห นะเวอร์วังอลังการงานสร้างนะคะ เป็นตะแคบเป็นตะนัวขนาด